หล่มซะแม่ โอ้ยเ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 อ้ยทำใส่ใคร คนเท่านี้แหละ ยิกเกะหูเกะตาพอดเอ้ย แม่ลงอีกแล้วโอ้ย พี่นายเล่นหน่อยลูกไป ให้เล่นดัก ดาวหน่อยมาแค่แมงลาเล่นได้ของพี่ดาวหนึ่ง สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับสวัสดี หลายๆวันเลยเออดูดูอีกแล้วอีกแล้วเฮ้ย โชว์นอนเนี่ยโชว์คุกเข่าล้ามอีกแล้ว ดูงูเหลือมผมเป็นบ่อแต่งตึกตึกตึกเห็นว่าพ่อ พ่อครับมึงตะคางพ่อมึงตะคางครับผมนี่นี่นี่โอ้ยล้มล้มล้ม โอ้ยบักอ้วนเนี่ยบักอ้วนผู้ใดอ้วน มึงจะคล้องเลยจะคล้อง เฮ้ยน่ากับพ่อท่านละ เนี่ย มันน่ะ คึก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  เอ้ยเอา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 โอ้ล้ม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  เออ เออ เอ้ยเดี๋ยวเจ้านี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เหนื่อยหรือไงเมื่อยนะครับผมไม่เลื่อนผ้ามันเมื่อยดัก ไม่เลื่อนนะมันไม่พุทธเท้าคือพ่ออ้วน โอ้ยเหนื่อยไม่เหนื่อยบ้างลูกเอ้ยเห็นหายใจแห้งๆอยู่ โอ้ดู ดูดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมงูหลามงองั้นน่ะ มันมาท่านไงพ่อมันมาท่านเต็มที่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโดนคุณยายนั่นน่ะ เออ เออเอา สนุกสนานครับ ไปนู่นเลยทีนี้ ไปนู่นเลย เฮ้ย เบื่อเรื่องไงแล้วล้อรถดิ มาเบื่อนะครับของเล่นผมเนาะ อี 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 อาปาก เอาไม่เหนื่อยให้รู้ไปเอาเอา เอาเอา เอา ผมสัญญาว่าผมจะแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ โอ้ยหล่มซะแม่ อุ้ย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 ทำใส่ใคร คนเท่านี้แหละ ยิกแกะหูแกะตาพอดเอ้ย แม่ลงอีกแล้วโอ้ย ดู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  นู่นน่ะขาเพิ่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ ขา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  ไปละ เออเออ ดูขาหลังดูขาหลัง แม่เลยนะผมอะแม่ แม่ครับ เดี๋ยวก็จะหิวนมนะฮะเดี๋ยวก็จะวิ่งแปลดไปกินแล้วเสร็จก็ออกมาเล่นต่อ นะ <laughs> ช่างหน่อยช่างหน่อย เฮ้ยดูนอนดูนอน อุ้ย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  โดนพ่อทำไงอ่ะชามแล้ว ลาพ่อจะเจ็บตัวพ่อจะเจ็บ คักขนาดนี้เพื่อนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะคักอย่างนี้แล้ว พอลูกพอแล้วแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เมื่อกี้ไปขอไปขอล้อก็ไม่ให้เลยอ่ะเฮ้ยของผมเลยเอามือตีพ่ออ้วนเลยโอ้ยเนาะคักขนาดนี้เพื่อนนี่ เฮ้ยมีสิ่งเนี้ยของเล่นที่ทนทานที่สุดครับ อันนี้ล้อรถพ่อเปาอันเก่านะฮะที่เขาเปลี่ยนทิ้งใหม่ เอามาใช้ตั้งแต่มิ่งนู้นอายุเล็กฮะ ม้าตายไปหลายตัวแล้ว ไก่ ไก่ก็ตายไปหลายตัวแล้ว เอ้ยเนาะ ไม่รู้จักเหนื่อยหรือไง วัยรุ่นนะ คนมีพละกำลังแข็งแรงนะพ่อ วัยรุ่นนี่ไก่เดินมาดูไก่ฮะสังเกตเห็นไหมเห็นไหม ดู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  เอาไปโชว์พี่ดาวอีกแล้วเอาช่องอันเล็กตัวนี้ไหม เอาอันนี้ดีกว่า เอาไปพี่เรียนไป ให้พี่ดาวเรียนหน่อยไป ไป พี่ดาวเรียนหน่อยลูกไป ให้เล่นทัก ดาวเนี่ยมาให้แบงลาเล่นเลยของพี่ดาวเนี่ย เวลาลาไปเล่นกันเอาแต่ขึ้นเอาแต่ขึ้น ไปไปนู่นไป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  ไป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  โดนเสาโดนเสาเตะเสาลูกเตะเสา เออเออ เออเออ โอ้โห พอละมั้ง ฮะ พอละมั้ง เสร็จยังไม่เย็น ไปละคุณโอ้โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ของเล่นสิ้นนี่โอ้ยต้นต้านนี่หลีวะ ยังไม่เจ็บขาเจ็บเย็นนะบ่มิ่ง ของแท้นะพ่อโอ้ยล้มล้มล้ม ไปไปขอกล้วยไม่เย็นไป ไปนู่นไป เร็วจะเอาโซ่ เมียครับไม่อยากกินนะครับไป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 ไม่เย็นเมียป้อนสิ เมียครับป้อนนะป้อนหลานนะครับ เฮ้ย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  กล้วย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  เฮ้ย เฮ้ยสนใจกินไหมนี่ ครับก่อน ครับก่อน ครับครับมึงไม่รอเลยขอครับ ครับมารอไม่เย็น ไม่เอาไม่รออีกรออีก ครับ รอช้ำไหนครับ รอพร้อมใหญ่พร้อมนะพ่อ ใหญ่พร้อมไหมแม่ผมก็ใหญ่ได้นี่ ครับไม่รอเลยโอ้โหไม่อย่างนี้โกมากเลยเรานี่ มาเลยสิครับเอาไม่ได้แม่ ครับ ครับมือมือรอข้ามันจะตามไม่เห็นตบหัวลงกดลงไปไหม เออ กดหัวตบหัวเขาหน่อย ตบหัวตบไปใช่ไหม เฮ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เสร็จยังล่ะ มัดไปครับไม่เย็น ลาจะกินอีกนี่เร็วนะครับ เล่นนะครับผมมึงอยากกินได้เย็นเนี่ย ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว ข้ามไปแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็นแม่ล้างอยู่ อืม อืม ดูไก่ดูลูกไก่นะดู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 จะเป็นยังไงครับ จะเป็นไงจะแตกคือไหมเออดูดูโอ้นิ่งครับนิ่งนิ่ง นิ่งไม่สนใจคุณตาด้วย เสียงลูกคุณตามาไม่สนใจด้วย เออ เอออะไรชอบเล่นตามนั่นแหละครับ เฮ้ยเพื่อนนะ เล่นอย่างเดียวเลย ฮึบหมดแรงแล้วครับ ดูท่าทางจะหมดแรงแล้วอ่ะดูยกล้อรถไม่ขึ้นแล้วอ่ะ เสร็จยังไม่เย็นไม่นะครับ ลาหิวเลยเนี่ยยืนเนี่ยติดเกาะรั้วเลยอย่างเดียวเนี่ย อือใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ เราล้าง ครับล้างแช่แช่ไว้นะ แช่อะไร เบกกิ้งโซดา อื เลี้ยวไปครับ หมดไปแล้วแล้วนะ เออดูมอง <laughs> นี่นะครับลายอยากกินครับ ไม่เข้าไปไม่เข้าไป ไม่เข้าไปลูก เวลากินน้ำมากินนะ อ่ะสูงหน่อยดิสูงดิ สูงสิ ดูหางดูหางมิ่ง โอ้หางยาวมากฮะ เกือบถึงพื้นเลยนี่ขนาดตัวยาวเนี่ย ดูดู เวลาปัดทีนึงก็เกือบถึงขาหน้านะฮะ ลักษณะเหมือนพ่อเขาเลยนะครับผมตรงนี้ นี่ เน่เน่เน่ เสร็จยังมีเย็นลาหิวแล้วเดินวนเวียนอย่างนี้นะครับผมเดินวนเวียนเลยนี่ เมื่อไหร่ไม่เย็นจะเสร็จน้อยนะ เสร็จได้นะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ มิ่งมงคล Channel นะครับพังหางดีแฟมิลี่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม